สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักนะคะ ของชาวธาตุลมนะ ชาวราศีกุมภ์ ราศีตุล แล้วก็ราศีเมถุนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าในเรื่องราวของความรักของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ ก็เป็นคลิปพลังงานภาพรวมนะคะ timeless นะ เพื่อนๆสามารถที่จะเข้ามารับชมรับฟังเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random ดวงความรักของชาวราศีกุมภ์ ตุล เมถุน แล้วก็ต้องบอกว่าสามารถที่จะรับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงได้นะคะ หรือถ้าใครที่ รู้สึกว่าพลังงานในคลิปนี้เนาะตรงกับตัวเองนะคะ ก็สามารถที่จะนำคำแนะนำจากไพ่ไปลองปรับใช้กันได้นะคะ ก็อยากให้รับฟังจอยๆนะคะ แล้วก็รับไปแต่พลังงานดีๆนะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ มนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะสำหรับชาวธาตุลมนะคะ ชาวราศีกุมภ์ ราศีตุล แล้วก็ราศีเมถุนนะคะ พลังงานของคุณในช่วงเวลานี้เป็นอย่างไรบ้างเอ่ย วันนี้เราอยู่กันกับ topic นะคะ คนที่เขากำลังจะเข้ามารักคุณนะมาดูกันนะคะ พลังงานชาวธาตุลม อยู่ในจังหวะของการรอคอยบางสิ่งบางอย่างอยู่ไหมคะ คุณมีในเรื่องราวของ passion การเริ่มต้นเนาะ บางคนเริ่มต้นในเรื่องของการสร้างธุรกิจ การวางรากฐานในเรื่องของการงาน ความมุ่งมั่นตั้งใจมาเต็มมากในช่วงเวลานี้นะคะ ใส่เต็มกับในเรื่องของความมั่นคงและการงานสุดๆ แล้วก็เป็นทิศทางโอกาสพลังงานในการที่จะเป็นแนวทางในการที่จะมุ่งหน้าเดินใน step ต่อไปนะคะ คือเรารู้สึกว่าถ้าใครที่จะเข้ามา ในชีวิตของชาวธาตุลมอะในช่วงเวลานี้นะคะ มุมมอง ทัศนคติหรือว่าแนวทางต่างๆ เป็นสิ่งที่แบบ มีความจำเป็นมากๆนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็เป็นทิศทางพลังงานที่แบบ เราอยากที่จะมุ่งไปจริงๆเนาะ เป็นทิศทางพลังงานของคนที่ เหมือนกับ อยากจะมีแนวทางอะไรต่างๆ เป็นของตัวเอง เรารู้สึกว่ามันเหมือนจุดของการเริ่มต้นจริงๆนะคะ บางคนน่ะ ชาวธาตุลมนะ คุณน่าจะกำลังได้รับโอกาสบางอย่าง หรือคุณอาจจะกำลังเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เริ่มต้นกับ ทิศทางในเส้นทางใหม่ก็ได้ที่คุณกำลังเลือกเดินแล้วรู้สึกว่า โห ต้องใช้ความพยายามค่อนข้างเยอะ ใช้ความพยายามค่อนข้างมากเหมือนกันนะคะ ถ้าในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์เนี่ยมนมองว่า คุณเองไม่ได้ปิดโอกาส แต่คุณเปิดโอกาสให้สำหรับคนที่พยายาม เปิดโอกาสให้สำหรับคนที่ใช่ คนที่เขามีคุณสมบัติที่โดนใจคุณเหมือนกับ passion มุมมองความรู้สึกนะคะ ทัศนคติเกี่ยวกับความรักเป็นยังไง คือคนคนนั้นเขาตอบโจทย์คุณมากน้อยแค่ไหน ผลว่าถ้าโอเค หรือว่าค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ชาวธาตุลม แล้วก็คุณเปิดโอกาสให้แน่นอนในการที่จะให้เขาเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณ หรือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ในการที่จะได้เรียนรู้หรือเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างกันเนาะ มนมองว่าในช่วงเวลานี้มันเหมือนมีปัญหาอะไรบางอย่างที่ตัวคุณเองอะรู้สึกว่าเราอยากที่จะแก้ไขค่ะ มันมีปัญหาอะไรบางอย่างที่ตัวคุณรู้สึกว่าอยากจะปล่อยวาง หรือว่าอยากหาจุดกึ่งกลางข้อตกลงบางอย่าง ร่วมกันประมาณนี้เลยนะคะ ในสิ่งที่เป็นพลังงานที่ขึ้นมา passion นะคะ การแบบว่ามุ่งมั่นตั้งใจโอกาสความสำเร็จที่แบบโอ้โฮต้องพยายามแล้วมันจะไปให้ถึงประมาณเนี้ยความฝันน่ะจะ ยิ่งใหญ่นะ ชาวธาตุลมในช่วงเวลานี้มีความฝันมีแนวทางในการที่จะไปจริงๆนะคะ ใน way ของตัวเองเนาะ ทีนี้เราจะมาดูกันว่าทิศทางพลังงานของคุณเป็นยังไงอีกนะคะ ขอดูพลังงานชาวธาตุลมเพิ่มหน่อย แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าใครที่เขาจะเข้ามารักคุณนะคะในช่วงเวลานี้เนาะไพ่มีขึ้นพลังงาน6ดาบ เด็กถือดาบ มี6ถ้วยแล้วก็ The Hanged Woman ดูมันนิ่งๆกับอะไรบางอย่างไหม บางคนชาวธาตุลมคุณอาจจะเหมือนเพิ่งเบรกกับเรื่องความรักมาก็ได้ เพราะว่ารู้สึกว่าในช่วงเวลานี้มีพลังงานเก่าๆขึ้นมาด้วยอะมีพลังงานของคนเก่าๆคนที่คุณเคยคุ้นเคยหรือว่า รู้จักมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ รู้สึกว่ามันจะมีการวนเวียนอยู่ในชีวิตของคุณในช่วงเวลานี้ด้วยเนาะ แล้วก็เป็นโอกาสเป็นทิศทางของการที่แบบ เหมือนว่าคุณกำลังส่องกำลังดูอะไรบางอย่างอยู่อะ ให้มีความแน่ใจแล้วก็ปัญหาบางอย่างนะมนว่าคุณอยากจะ move แล้ว คือพลังงานก่อนหน้ามันเป็นในเรื่องของการปล่อยวางเนาะ อันนี้ก็อาจจะ ได้มาหาจุดกึ่งกลางหาข้อตกลงร่วมกัน แล้วก็ได้เคลียร์พลังงานตรงนั้น แล้วคุณจะได้ move ไปในทิศทางที่มันเป็นเป้าหมาย หรือว่ามันเป็นความสำเร็จที่คุณวางไว้สักทีหนึ่งเนาะ จริงๆในตอนนี้มนว่าหลายๆคนอยาก move on แต่บางทีมันเหมือนมีพลังงานไง พลังงานให้เราติดอยู่ คือพลังงานอะไรเก่าๆได้เหมือนกัน มันเป็น memory เป็นความทรงจำ เป็นเรื่องราวสถานการณ์ที่รู้สึกว่าบางครั้งมันยังอยู่ณช่วงเวลานี้ หรือว่าในช่วงเวลานี้อาจจะมีคนเก่าๆเข้ามาวนเวียน กับตัวคุณจริงๆอยู่ก็ได้นะคะ ชาวธาตุลม เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยว่าพลังงานใน step ต่อจากนี้ค่ะ จะเป็นทิศทางยังไงอีกเนาะ พลังงานเพิ่มเติมนะคะ พลังงานของคนที่เขาจะเข้ามารักคุณน่ะ พลังงานเขาเป็นยังไงเอ่ยในช่วงเวลานี้นะ ไพ่มีขึ้น 9 เหรียญ มี 5 ไม้เท้า มีพลังงาน 8 ไม้เท้า แล้วก็ The Devil มันว่าเป็นลักษณะของพลังงานในรูปแบบของคนที่มีแรงดึงดูดบางสิ่งบางอย่างซึ่งกันและกันเนาะ มันว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่แบบ independent น่ะ พึ่งพาตัวเองได้ อยู่ได้ด้วยตัวเอง มีพลังงานความแฮปปี้ มีพลังงานของการที่ มีเรื่องราวในแง่มุมของความรักความรู้สึก มีพลังงานในแง่มุมของ ทิศทางความสัมพันธ์นะคะ ที่อยากจะเป็น step ของการแบบไปต่อหรืออะไรประมาณนี้เนาะ ช่วงเวลาที่เกิดขึ้นนะคะ มนมองว่าเป็นพลังงานของ โอกาสในการได้เริ่มต้นนะคะ โอกาสทิศทางพลังงานในการได้แบบ มันมีเรื่องราวดีๆบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ ประมาณนี้ รูปแบบนะ มนว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองเยอะ เป็นคนที่มีความแบบ ค่อนข้างมั่นใจเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็มันมีทิศทางของการที่แบบอยากจะไปใน step ที่มันก้าวไปแล้วถึงได้อย่างในแบบที่ควรจะเป็น คือเขาเป็นคนมุ่งมั่นตั้งใจนะ แล้วก็มนว่าในจังหวะในช่วงเวลานี้เนี่ย น่าจะเป็นคนที่กำลังจะส่งข้อความนะคะ เข้ามาหาคุณ หรือว่าคุณอาจจะกำลังได้รับการตอบกลับ การติดต่อสื่อสารจากเขาคนนี้นะ เร็วๆนี้เลย มนบอกเลย เขาเป็นคนที่ดูมั่นใจในตัวเองนะ อยู่ได้ด้วยตัวเอง แต่ว่าในเวลาเนี้ยมนว่ามันเป็นลักษณะของพลังงานความที่แบบ คุณน่าจะดึงดูดเขาเข้ามาในชีวิต มันมีแรงดึงดูดอะไรบางอย่างเนาะ มนว่าเขาคนนี้ก็ค่อนข้างเป็นคนหนึ่งที่ มีเสน่ห์เหมือนกัน เป็นคนที่ดูแลตัวเองได้ดีนะคะ การงานการเงินอะไรแบบนี้ คือเหมือนกับว่าจริงๆเขาก็อยู่ด้วยตัวเองได้ คือต่อให้เขาไม่มีคนรัก ไม่ได้มีใครมา support เหมือนว่าเขาก็สามารถใช้ชีวิตด้วยตัวเองได้ค่อนข้างดีนะคะ ทีนี้น่าจะอยู่ในจุดของพลังงานคนที่มั่นใจในตัวเองนะ มนว่าระหว่างคุณกับเขาเนี่ย ถ้ามาเป็นในเรื่องของการเดินนิ่ง หรือว่ามีมุมมองที่ไปกันต่อเนี่ย ต้องระวังในเรื่องราวของอีโก้ ระวังในเรื่องราวของความมั่นใจที่บางครั้งมันอาจจะมากไปหรือว่าเกินพอดีนะคะ ประมาณนี้เนาะในสิ่งของพลังงานที่ขึ้นมานะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูพลังงานเพิ่มเติมกันหน่อยว่า ถ้าใน step ต่อจากนี้ล่ะ ใน step ต่อจากนี้นะคะ คนคนนี้เขา plan ไว้ว่ายังไงไหม หรือว่าเขามีเป้าหมายยังไงในการที่จะเข้ามารักคุณเนี่ยนะ ชาวธาตุลม มนดูหน่อย อันนี้พลังงานตัวตนของเขาเบื้องต้นเป็นประมาณนี้เนาะ มนขอดูเป้าหมายของคนที่เขาจะเข้ามารักชาวธาตุลมหน่อยสิ มนว่าในเวลานี้อ่ะเขายังมีการที่แบบว่าไม่ได้เป้าหมายตั้งไว้ชัดมากถึงขนาดนั้น มนว่าเป็นในเรื่องของการที่ยังตัดสินใจอยู่นะคะ แต่เขามองคุณเป็นโอกาสทางความรักจริงๆ ไพ่ขึ้น6ถ้วยมาอีกแล้ว มนว่าคุณน่าจะรู้จักคุ้นเคยกับเขาอยู่บ้างแล้วนะ มนว่าเขาอยากมาเคลียร์พลังงานกำแพง หรืออยากจะข้ามกำแพงทางความรู้สึกของคุณด้วยก็ได้นะ คืออยากเข้ามาเป็นสาย support อะค่ะ มาเป็นสาย support ที่ดีเนาะ ประมาณนี้นะ มนขอดูหน่อยว่า แล้วในสิ่งที่เขาจะเข้ามาเนาะ ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณน่ะ ไพ่อยากบอกหรือว่าให้คำแนะนำอย่างไร กับชาวธาตุลมบ้างค่ะ มันจะมีการฟื้นฟูบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นเนาะ อย่าให้สิ่งเร้าภายนอกหรือสิ่งต่างๆมารบกวนคุณแบบมากจนเกินไปนะ ทีนี้มนมองว่ามันก็เป็นพลังงานในรูปแบบของอย่างแปดเหรียญขึ้นมาเนี่ยนะคะ เป็นพลังงานในรูปแบบที่มนมองว่าก็อยู่ในจุดที่ได้มีการโฟกัสกับเรื่องราวบางเรื่องแหละ แล้วก็จะมีการประเมินนะคะ แนวทางอะไรต่างๆเกิดขึ้นเนาะ ทิศทางที่เกิดขึ้น มนว่าจะเป็นไปในเวที่มันมีความแฟร์ มีความยุติธรรมอะไรบางอย่าง เกิดขึ้นในแง่มุมของความรู้สึก ความรัก ความสัมพันธ์นะคะ ประมาณนี้ แล้วก็รู้สึกว่าอยากให้คุณให้ความแฟร์กับความสัมพันธ์นี้ด้วย ถ้ามีปัญหาอะไรสามารถที่จะพูดคุยกันด้วยเหตุและผลได้นะคะ แล้วก็ใช้เวลากับการประเมินดูความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบร้อนนะจ๊ะ คือมีเหตุมีผลในการคิดแล้วก็ตัดสินใจกับสิ่งต่างๆนั่นแหละ ประมาณนี้เลย โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่าจะเป็นใน step ไหนยังไงบ้างนะคะ พลังงานเพิ่มเติมนะ ขอดูว่าไพ่อยากจะให้ energy อะไรกับคุณอีก แนะนำอะไรให้กับชาวธาตุลมอีก กับคนที่เขาจะเข้ามารักคุณนะ มันมีทิศทางการไปต่อได้ไหม ได้ การเปลี่ยนแปลงที่ดีได้ แต่คุณต้องฮีลจิตฮีลใจให้มีความพร้อมนะจ๊ะ ช่วงเวลานี้อาจจะประเมินไปก่อน ไม่ต้องรีบร้อนอย่างที่บอกเนาะ แล้วก็ใช้เวลาตกผลึกกับตัวเองว่าอะไรคือสิ่งที่คุณต้องการ อะไรที่เป็นเป้าหมายของตัวคุณจริงๆนะคะ มาดูลัคนาราศีกันนะ จะมีลัคนาราศีอะไร ชาวเมษ กุมนะคะ พิจิก แล้วก็ธนูเนาะประมาณนี้นะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ มันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ